ฮัลโหล โอ้ยคนเยอะมากสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
เอ้ย ที่บอกรักหรือถูกบอกรักกัน
เฮ้
บอกรักหรือถูกบอกรักคะ
ถูกบอกรักค่ะ
เอ้ยตอบ ส้มตำหรือยำ
อ๋อเอาสองอันเลยไหมก็นะคะ
เฮ้ย
เอาเลือกส้มตำค่ะ
โอเคค่ะส้นสูงหรือผ้าใบ
ผ้าใบค่ะ
ไปค่ะค่ะปิ้งย่างหรือชาบู
โอ้ ปิ้งย่างค่ะ
ต่อค่ะสีเขียวหรือสีชมพู
สีชมพูค่ะ
ก็ได้นะชอบสีไหนคะ
ชมพู
嗯，他喜欢粉红色，然后心呢喜
นั่งรถหรือลงเรือ
นั่งรถค่ะ
เดินห้างหรือตลาดนัด
ตลาดนัดค่ะ
จอย
จอย
เพลงสากลหรือเพลงไทย
เพลงสากลค่ะ
การ์ตูนหรือหนังรัก
หนังรักค่ะ
เดินเขาหรือไปกับเขา อันไหนดี
เขาไหนอ่ะ
เอ้ย
ไปกับเขาดีกว่า
เขาไหน กระต่ายหรือกระรอก
กระต่ายค่ะ
สร้อยหรือแหวน
แหวนค่ะ
จับมือหรือกอด
กอดค่ะ
ฝันดีนะหรือฝันถึงเราด้วยนะ
ฝันดีนะ
เอ๊ แล้วหวังวันนี้ว่าทุกคนที่อยู่บนพื้นที่นี้จะฝันดีนะคะ
ฝันดีนะคะ นะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะคืนนี้ฝันดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย รักๆนะ บ๊ายบายอันยอง
ระวังนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
บ๊ายบายรักนะคะ กลับดีๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะ